บทสรุปเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่หลายคนรอคำตอบ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เป็นประจำทุกๆวัน บทสรุปเรื่องนี้ หลายคนน่าจะมีคำตอบ หายสงสัยกันแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานมีการแถลงจากทางกระทรวงการคลัง 3 ขุนคลังแถลงเรื่องนี้ บทสรุปเรื่องนี้ การแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2 ล่าสุด ชัดเจนแล้วนะครับ อายุ 60 ปีขึ้นไป แต่อาจจะไม่ได้รับทุกคน เรื่องนี้ประชาชนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป อาจจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาททุกคนที่เป็นเงินสด เพราะประชาชนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้องลงทะเบียนในระบบแอปพลิเคชันทางรัฐสถานะเดียวเท่านั้น และที่สำคัญเงื่อนไขที่2นะครับที่สำคัญต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบ KYC แล้วเท่านั้นถึงจะได้รับเงินสด 10,000 บาท นั่นก็หมายความว่าอายุ 60 ปีขึ้นไป แต่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ อาจจะไม่ได้เงิน 10,000 บาทเป็นเงินสด หรือชวดเงินสด 10,000 บาทในครั้งนี้ ยกเว้นแต่ว่าทางรัฐบาลจะเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนอีกครั้ง พร้อมกับรอบผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือไม่ บทสรุปข้อที่ 1 มาดูบทสรุปข้อที่ 2 สำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2 ล่าสุดที่มีความชัดเจน อายุ 60 ปีขึ้นไปได้กี่คน ได้ตอนไหน ซึ่งคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ มีตัวเลขประชาชนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วมีจำนวนประมาณ 3-4 ล้านคนด้วยกัน จะได้รับการโอนเงินแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2 เป็นเงินสดโดยใช้งบประมาณในครั้งนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิน 40,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยผู้ที่ได้รับเงิน จะได้รับก่อนวันตรุษจีน 2568 หรือประมาณวันที่ 29 มกราคม 2568 เพราะว่าวันที่ 29 มกราคมตรงกับวันตรุษจีนเป็นวันสุดท้าย เป็นบทสรุปข้อที่ 2 และบทสรุปข้อสุดท้ายที่ทางกระทรวงการคลังได้ออกมาแถลงยืนยันชัดเจน ดิจิทัลเฟสที่ 3 สำหรับผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป หรือประชาชนทั่วไป เดินหน้าต่อแน่มีเฟสที่ 3 อย่างแน่นอน ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีพิชัยชุณหวชิระ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงในการแถลงเมื่อวานนี้ ซึ่งการแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 อายุ 50 ปีขึ้นไป และประชาชนทั่วไปจะจ่ายให้ในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2568 หรือไตรมาสที่ 1 ปี 2568 นั่นเอง ซึ่งก็จะสอดคล้องกับแอปพลิเคชันทางรัฐที่สามารถใช้งานได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 เป็นต้นไป เป็นความชัดเจนล่าสุดที่มีการแถลงนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ หลายคนมีคำถามนะครับ ก็ต้องพูดว่าต้องรอคำตอบ เฟสที่ 3 จะต้องรอความชัดเจน ส่วนเฟสที่ 2 เป็นเงินสด 10,000 บาทแน่นอนอยู่แล้ว เหมือนกับเฟสที่ 1 กลุ่มเปราะบางนะครับ เป็นความล่าสุดเมื่อวานนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นบทสรุปเรื่องของเงินสด 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม